สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาล Team of the Year แล้วนะ และ อี เอ เนี่ยก็ได้เปิดโหวตซึ่งเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาโหวตได้เลยนะ วันนี้ผมจะมาโหวตของผมเองมาหา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดที่จะมาเป็นการ์ด Team of the Year ที่กำลังจะมาในช่วงสิ้นเดือนนี้นะ มีให้โหวตทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงเลย เขาก็จะมีรายชื่อบอกมาเลยเนาะผู้รักษาประตูมีใครบ้างนะครับ ก็คือจะมีแค่นักเตะที่อยู่ในชื่อโนมินีตรงนี้เท่านั้นนะครับที่จะมีสิทธิ์ได้ขึ้นอยู่กับคะแนนโหวตนะครับแล้วเขาก็น่าจะดูฟอร์มสองปีนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันนับแบบวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฟอร์มปีที่แล้วเป็นหลักนะครับ แล้วก็ปีนี้ประมาณครึ่งฤดูกาลก็รวมไปด้วยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะฟอร์มไม่ได้จี๊ดปีที่แล้วมาฟอร์มดีช่วงนี้บางทีก็ติดมาด้วยซึ่งมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับชีวิตจริงเนาะอันนี้มันก็แบบเหมือนตามสไตล์ อี เอ มาไหนมีหลายคนที่อาจจะค้านสายตาอย่างเช่นคลายวอลเกอร์อย่างเงี้ยไม่มีชื่อติดเข้ามาแม้โนมินีเลย เพื่อนๆก็อย่าลืมลองเข้าไปโหวตกันนะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะโหวตกันโดยจะโหวตทั้งทีมชายทีมหญิงเลยนะครับแล้วผมจะโหวตสองทีมด้วย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะถ้าใครอยากเข้ามาโหวตนะครับเพื่อนๆ FUT Cheap Coins จำหน่าย coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เรามาเลยโหวตกันเลยดีกว่าไม่ต้องมารอช้านะครับ เริ่มจากผู้ชายก่อนเนาะผมจะโหวตสองแบบนะครับ แบบแรกสำหรับนักเตะที่ผมคิดว่าดีที่สุดในประมาณปีครึ่งนี้ฤดูกาลที่แล้วทั้งปีนะ ฟอร์มของแมนซิตี้สามแชมป์นะนะ แล้วก็รวมบอลโลกไปด้วยผลงานบอลโลกแล้วก็ปีนี้อีกครึ่งฤดูกาลสำหรับผมนะ และเดี๋ยวผมจะโหวตอีกทีมหนึ่งเป็นแบบเอาที่ผมอยากได้โอเคไหมแบบเอาที่ผมอยากได้บางทีบางคนเขาก็จะโหวตตามเป็นจริงอย่างเช่นสมมติว่าเฮ้ยอันนี้แน่นอนเมสซี่ต้องติดอะไรอย่างเงี้ยกับแบบที่สองเขาจะโหวตทีมที่ตัวเองชอบไปหมดเลย อันนี้ก็ได้แบบกลางเอมิเรตไปเลยกลางแอนฟิลด์ไปเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้กับแบบที่สามคนเขาจะโหวตกันเอาเฉพาะตัวที่คิดว่าโกงที่สุด คือเขาอยากได้ทีมแบบตัว meta ไปเลยอย่างเช่นเอ็มบัปเป้ที่มันเก่งในเกมมากๆถ้าเทียบกับฮาแลนด์อย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะเทไปเอ็มบัปเป้กันเยอะหรือพี่โดอย่างเงี้ย ซี อาร์ เซเว่น อะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็เลือกเอาเลยว่าจะชอบแบบไหน มาเริ่มที่ผู้รักษาประตูกันเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะว่ามีใครบ้างทั้งหมดเลยนะเผื่อใครอยากรู้ว่าเฮ้ยใครติดโนมินีมาบ้างนะครับประตูเนี่ยก็จะมีอลิซอนจากลิเวอร์พูลนะครับเอเดอร์สันโมราเลสจากแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงอะไรอย่างนี้นะครับเอเดอร์สันนี่ก็สามแชมป์กับแมนซิตี้เนาะแซมบ้านี่กับทีมรองนะครับลีกเอิงนะปีนี้ปีที่แล้วที่สองตอนนี้ก็ยังอยู่นะก็เล่นดีอยู่นะครับโกเบิลก็กับดอร์ทมุนด์นะครับปีที่แล้วก็ติด Team of the Season มาโดยน่าทำ clean sheet เยอะสุดมันจะมีพวกการ์ด award winner ถ้าใครจำปีที่แล้วได้ ก็ไอพวกนี้ติด award winner กันเกือบหมดเลยนะครับเชสซี่จากยูเว่ไมค์เมยองนะครับจากเอซีมิลานนะครับยานโอบลักจากแอตมาดริดแล้วก็เตอร์สเตเกนเอาเป็นตัวเต็งอ่ะสามอันดับผมว่าไม่น่าหนีไปจาก สาม คนนี้นะ ผมคิดว่าอันดับหนึ่งอ่ะเอเดอร์สันสเตเกนแล้วก็อาลีนะครับสามอันดับพวกนี้ไม่น่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเอาผลงานผมที่ผมคิดนะ ผมคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นของเอเดอร์สันนะครับ เพราะว่า สาม แชมป์ด้วย แล้วก็เลื่อนใส่เข้าไปเลย มาที่กองหลังกันเลย นี่ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ มีซาลิบาจากอาร์เซนอลนะครับ มันไม่ได้คว้าแชมป์ผมว่าอาร์เซนอลติดยาก มันไม่ได้คว้าแชมป์อะไรเลย โอกาสที่จะได้น้อยมากนะครับ ต้องพูดตรงๆแบบนี้นะครับ มีเทนฟานไดนี่ก็ฟอร์มแรงแน่นอน ฟานไดปีที่แล้วก็ติดด้วยนะ ซึ่งฟานไดเป็นขาประจำหมดแล้วนะ ถึงไม่ได้คว้าแชมป์อะไร แต่เขาเป็นแบบเหมือนกองหลังที่ดีที่สุดในโลกหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเรื่องบารมีแล้วก็เรื่องฟอร์มแบบที่แม้ไม่ได้คว้าแชมป์เยอะแต่ก็ยังโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับมีโจฮันคลาวจากมาร์เซย์นะครับฟิมปงปีแล้วก็เล่นดีอยู่แล้ว แล้วปีนี้ก็คือนำจ่าฝูงมาพวกวัยรุ่นเลเวอร์เนี่ยติดมาเยอะนะครับนี่กิมาโดนี่ก็ด้วยนะครับอาดิอาสโตนอันนี้แน่นอนสามแชมป์แมนซิตี้นะแล้วก็เป็นตัวเต็งแน่นอนนะสำหรับพวกวัยรุ่นแมนซีนะครับมีดันเต้จากนีสนะครับมาคุนยอสจากปารีสแซงต์แชร์แมงอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะมาคุนยอสก็ขาประจำดิมาโก้จากอินเตอร์มิลานปีที่แล้วพวกอินเตอร์ก็จะติดเยอะเพราะว่าปีที่แล้วเข้าชิงด้วยนะครับก็ฟอร์มค่อนข้างดีเข้าชิง ยู ซี แอล นะครับคิมเป็นแจนี่ฟอร์มกับนาโปลีปีที่แล้วที่คว้าแชมป์นะครับนาโปลีคว้าแชมป์นะเพื่อนๆก็จะมีอยู่แล้วพวกวัยรุ่นนาโปลีนะครับฮึมเมลนี่ก็ยังฟอร์มแรงมาถึงปีนี้เลยนะมาริเล็กควต้าจากฟิออเรนติน่านะครับบาสโตนี่จากอินเตอร์นี่ก็ฟอร์มดีใช่เบเมอร์นี่ก็จี๊ดปีนี้ก็ยังจี๊ดอยู่ปีที่แล้วก็โหกับยูเว่ก็เติงอยู่ครับปีก่อนเตโอนี่ก็เรียกว่าเป็นแชมป์เก่าเออแชมป์เก่าของปีที่แล้วแบ็กซ้ายเนาะนะครับผมต้องพาไปดูไหมเนี่ยว่าปีที่แล้วมันมีตัวอะไรบ้างอะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง Team of the Year ปีที่แล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะผมลืมบอกว่าเออใช่มันจะมีสามตัว stat มาเนี่ยไม่มีต่ำกว่าเก้าสิบสี่ทุกตัวแน่นอนนะครับแล้วมันจะมี twelve man ด้วย twelve man ในความหมายคือยังไงคือเป็นคนที่ที่ได้คะแนนโหวตเยอะที่สุดเยอะที่สุดรองลงมาสมมติว่าอันนี้มันตามตำแหน่งใช่ไหม forward มีสามตัวมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบกองหน้าสามตัวก็ได้นะบางทีมันก็อาจจะเอากองหลังไปอยู่แบ็กซ้ายอะไรอย่างนี้มันจะแบบโยกตำแหน่งขึ้นอยู่กับคะแนนโหวตแล้วก็ผลงานใช่ไหมแต่มันจะมี twelve man ด้วยนะครับซึ่งอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์คือคะแนนอาจจะไม่เท่าสามคนนี้คนที่รองลงมาจากสามตำแหน่งแรกแล้วเอาไปเทียบกับทุกตำแหน่งใครคะแนนโหวตเยอะสุดก็มาชนะ twelve man นะครับซึ่งปีที่แล้วก็คือฮาแลนด์ stat เก้าสิบหกนะครับปีนี้ก็มีอีกแน่นอนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกกองหน้าได้ตลอดอะไม่ตรง twelve man เนี่ยเป็นพี่โดไม่พี่โดก็เมสซี่อย่างเงี้ยเวลาไม่ติดเข้าไปในทีมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะมีแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นนี้อันนี้คือแชมป์เก่าของปีที่แล้วนะเพื่อนๆปีก่อนอย่างเงี้ยก็จะดูฟอร์มเห็นว่าเนี่ยมาดริดคว้า ยู ซี แอล ใช่ไหม ยู ซี แอล เนี่ยเป็นทีมหลักเลยถ้าคว้า ยู ซี แอล เนี่ยกินไปเยอะตลอดนะครับแล้วก็พี่เมสเนี่ยก็ยังติดเรื่อยๆปีก่อนในพี่โดก็ไม่ติดนอกจากฟอร์มพี่เมสเขาถึงแม้จะไม่ได้ไปไปลึกแต่แบบบารมีมันติดเกือบทุกปีอ่ะปีนี้ผมว่ายังไงก็มาแน่นอนเนาะเขาก็บาลงดออีกนะครับเนี่ยโมดริกฮาคิมี่เตโอวีดีมิลิเตานะเดบอยนี่ก็ติดทุกปียาวๆแบบปีที่แล้วหนูจูนเพิ่งติดปีแรกตอนนี้ก็ยังต่อนะเบนเซม่าก็อ่ะแน่นอนมาดริดนะครับเหมือนที่ว่า อ่ะเดี๋ยวไปดูปียี่สิบสองกันด้วยนะครับ นี่ปียี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนี่ก็เชลซีเป็นแชมป์เนาะ ยู ซี แอล ก็จะได้เห็นกันว่าทำไมถึงมีเชลซีมา สองคนเลย ก็จะเป็นจอร์จินโญ่กับกองเต้นะครับ สมัยที่กองเต้ peak ๆก็ติดยาวๆมาหลายภาคอยู่แล้วนะครับรัวๆนะครับเป้เมสซี่อันนี้แน่นอนนะครับเลวานปีที่บาเยิร์นตอนสมัยล่างบาเยิร์นก็ติดรัวๆเหมือนกันนะครับปีนี้ไม่ได้คว้าแชมป์ ยู ซี แอล นะแต่บาเยิร์นก็แบบมาแรงเห็นไหมเก้าแปดเลยนะครับปีนี้เดบอยขาประจำบอกแล้วยังอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจทำไมปีนี้ปารีสมาห้าตัวเหมือนกันปารีสน่าจะเข้าชิงปียี่สิบเอ็ดป่ะเออจะติดบาบานเลยเหมือนกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ฮาคิบี้ก็เป็นขาประจำก็แทบจะเป็นแบ็คที่ดีที่สุดในโลกแล้วเนาะคันเซโลดีอาร์นี่ก็ติดปีนี้ใครชิงกับใครวะแมนซีชิงกับเชลซีปีเนี้ยอ่าแมนซีมานี่แน่นอนสามตัวนะครับอันไหนๆก็ดูมาขนาดนี้แล้วอ่ะดูยี่สิบเอ็ดด้วยเลยแล้วกันอ่ะยี่สิบเอ็ดนี่อ่ะนี่มันปียี่สิบเอ็ดพี่โดงอยู่ล่างยูเว่อันนี้แน่นอนแล้วพี่โดมันติดตลอดนะครับเห็นไหมว่าด้านล่างเนี่ย twelve man นะผมลืมดู twelve man สิบสองอ่าพี่โด twelve man สิบสองยี่ FIFA ยี่สิบสองพี่โดก็ twelve man เนาะเนี่ยผลโหวตนะครับอาจจะไม่ได้ติดด้านบนแต่ได้ด้านล่างนะครับปียี่สิบเอ็ดเป็นพี่เมนนะครับ twelve man นะครับนี่ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ บาเยิร์นคว้าแชมป์ ยู ซี แอล นะครับนี่บาเยิร์นส่งเข้าประกวดกี่คนเนี่ยหนึ่งสอง สามนะรามอสร่างมาดริดนะครับรามอสก็ขาประจำหลังๆตอนนี้ก็อาจจะไม่มีแล้วเนาะช่วงนี้อ่ะนอยเออร์นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับมีบูโน่นะครับจากแมนยูอย่างเงี้ยหลุดๆเข้ามาบ้างไม่ได้คว้าแชมป์ก็หลุดๆเข้ามาได้เทนอย่างเงี้ยเทนฟันไดนี่ขาประจำเหมือนกันนะครับนี่เป้ได้ติดรัวๆมาอยู่แล้วมันจี๊ดมาหลายปีแล้วเนาะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นฟอร์มกันอยู่ FIFA ยี่สิบ ปีนี้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ไม่ได้คว้าแชมป์ ยู ซี แอล ก็ติดมาหลายคนนี่ฟันไดเทนโรเบอร์สันมาเน่นะครับเนี่ยเมสซี่เป้ติดอยู่แล้วทุกปีนะครับพี่โด twelve man นะครับที่เก้าเก้าเลยนะเนี่ยพี่โด นะครับกลางก็กองเต้กองเต้เดบอยขาประจำเหมือนที่บอกปีนี้เดยองแทรกเข้ามาตัวหนึ่งเดลิกส์นะครับเอามีอาลีด้วยนะครับอาลี FIFA ยี่สิบประมาณนี้อ่านี่เห็นภาพว่าเนาะตัวขาประจำเดี๋ยวเราไปโหวตกันต่ออ่าวนกลับมาที่เรื่องของเราทีนี้เมื่อกี้ผมดูไปจนถึงเตโอที่บอกว่าเป็นแชมป์เก่าเนาะก็เป็นภาคที่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็มีดิโรเลนโซอันนี้เนปาลีนะคว้าแชมป์กันดีกับตาได้นะคนนี้โอตาเมนดี้ก็ได้ฟอร์มจากอาร์เจนตินาด้วยถึงแม้จะไม่ค่อยได้ลงแต่ก็ติดมาด้วยกุนเด้อ่ะคว้าแชมป์กับบาซ่านี่ก็ฟอร์มแรงอยู่แล้วเนาะเจซุสนาบาสแล้วก็กายาจากบาเลเซียนะครับอาจจะขัดใจบ้างเนาะบางคนเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเออหายไปก็ไม่เป็นไรเอาว่ามันมีให้โหวตเท่าไหร่เราโหวตเท่านั้นคนที่ผมคิดว่าจะได้แล้วแน่นอนนะฟันไดอันนี้มันต้องติดแน่นอนนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้คว้าอะไรและดีอาร์อันนี้ก็ด้วยนะครับสามแชมป์ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะส่วน อีกตำแหน่งหนึ่งจริงๆผมให้วอลเกอร์ไว้ที่ผมคิดไว้ที่แรกอะแต่ถ้าวอลเกอร์ไม่ได้อะผมว่าถ้าแบ็คขวาก็คงไม่มีใครแล้วแหละก็คงไม่หนีจากเทนนะผมว่านะปีนี้ ถ้าเกิดมาแบบนี้นอกเสียจากว่ามันจะบ้าจี้แบบใส่แบบหลังสามตัวมาให้อีกนะบางทีมันก็มีบางทีมันก็มีนะครับส่วนฝั่งซ้ายผมว่าเอาแบบที่คิดว่าน่าจะมาก็คงจะเป็นประมาณนี้อ่านี่แบบแรกไปก่อนเนาะไตโอนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วมาดูอีกทีตอนมันออกว่าผมทายถูกหรือเปล่านะครับอ่ามาที่กองกลางกันบ้างอันนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับดิคันไรกับ Odegaard มาจากอาร์เซนอล <laughs> ติดโดมานีมาด้วยก็ปีแล้วก็ไม่ได้คว้าแต่มันก็มันก็เออพอเข้าใจว่าทำไมถึงติดมานะครับฟอร์มก็ค่อนข้างโอเคเนาะก็ติดมาด้วยแต่ไม่น่าชนะหรอกเนาะนะครับมิโตมากับไบตันปีก่อนนี่ก็จี๊ดอยู่แล้วนะทุกคนอันนี้แน่นอนนะครับแบสเดบรอยโรดี้สามภาษาวัยรุ่นแมนซิตี้ซึ่งมันอาจจะออกสามตัวนี้รวดเลยก็ได้ใครจะไปรู้เออสามแชมป์ขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูกันนะครับมีบูโนจีนะครับจากนิวคาสเซิลจารอดโบเว่นเห็นไหมมันนับฟอร์มปีนี้ด้วยโบเว่นเพิ่งมาแรงปีนี้ไงมันก็เลยติดมาด้วยนะครับมันมันค่อนข้างคาบเกี่ยวนะครับโกโลวินจากโมนาโกฟารันเวิร์ดนะครับนี่ก็ปีนี้อ่ะคู่หูวัยรุ่นเลเวอร์ติดมาด้วยนะครับปีนี้มันมาแรงจริงๆไงก็ต้องมาอดิตชากานี่ก็นับฟอร์มมาตั้งปีก่อนด้วยซึ่งไม่น่าชนะหรอกเนาะนะครับมุเซล่าซาเน่นี่จากบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ปีแล้วก็ยังคว้าแชมป์อยู่ครับมุเซล่าเป็นคนยิงลูกสุดท้ายให้บาเยิร์นชนะด้วยนะครับนัดสุดท้ายอ่ะดอร์ทมุนด์พวกดอร์ทมุนด์ก็น่าติดมาเยอะเพราะว่าปีก่อนมันนำมานานๆไงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับกิฟโฟจากไฟบัวนิโคโลบาเรล่านี่ก็จากอินเตอร์นะก็ตัวแบกกองกลางอยู่แล้วนะครับยูเว่มีเคซ่าราบิโออ่าอันนี้ก็จี๊ดครับแน่นอน ปีที่แล้วก็ติด ที เอส ทั้งคู่แหละใช่ปะราบิโอติดเคซ่าผมจำไม่ได้มาเรสนะครับนี่ก็รวมกับแมนซิตี้ด้วยเนาะนะครับซาวิกอ่านี่อยู่ทีมอาฮิลาแล้วแต่ปีก่อนก็เขาก็เข้าชิงเรื่อยๆนะทีเอสกาทีเอสติดปะวะจำไม่ได้ น่าจะติดอยู่มั้งกับลาซิโอนะครับเปดี้นะครับจากบาร์เซโลนากุนโดนี่ก็นับฟอร์มด้วยนะผมว่ากุนโดมีโอกาสชนะนะพูดจริงถ้าเกิดว่าผลโหวตมันถึงอะลองโหวตกันดูนะครับอเล็กซ์กาเซียตัวนี้จากจิโรนาอ่าจิโรนาติดมาไม่รู้นับปีนี้เห็นไหมอาจจะใช่อ่ะหนูโจดอ๋อ ตัวเต็งอยู่แล้วปีที่แล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วยตำแหน่งกองกลางนะครับปีนี้ยิ่งแรงกว่าเดิมอีกทีนี้อ่านี่สี่คนสุดท้ายจากเรอัลมาดริดส่งเข้าประกวดนะครับตัวนี้โครสโมดิกชูอาเมนี่แล้วก็เฟเดโกวาเวเดซึ่งมีโอกาสติดได้อีกนะวาเวเดก็จี๊ดอยู่นะปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับมาโหวตกันแน่นอนเนาะตำแหน่งกองกลางเนี่ยมันก็คงไม่หนีเอาแบบที่คิดว่าน่าจะมานะก็น่าจะเป็นเดบรอยอยู่แล้วนะครับแล้วก็โรดี้นะครับปีที่แล้วยิงนัดชิงด้วยนะครับยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะส่วนตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเลือกยาก ถ้าเอาผมคิดว่านะผมว่าไม่น่าหนีไปจากหนูจู๊ดหรอกนะอันนี้แบบที่เรา predict กันนะไม่น่าหนีหรอกบารมีมันถึงแล้วเป็นเล่นดีจริงเพื่อนๆเนาะเอาอันนี้ไปอ่ะไปต่อที่ attacker กันบ้างอันนี้ยิ่งยากกว่าเดิมอีกทีนี้ <laughs> เปิดมาด้วยเจ้าหนูบุกโยซาก้าเลยนะครับ ยิ่งฟอร์มตอนนี้อาร์เซนอลไม่ชนะหรอกใครจะโหวตเนี่ย ไม่น่าหรอกอ่ะโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่เคยชนะการ์ด Team of the Year เลยนะโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเพื่อนๆใช่ไม่เคยชนะเลยเพราะว่าตำแหน่งปีกขวาโดนพี่เมสเก็บหมดไงปีนี้ไม่แน่กำลังแบกเลยตอนเนี้ยได้ลุ้นนะผมว่าอาจจะเซอร์ไพรส์มาก็ได้นะจริงๆอ่ะลองดูลองดูจากแมนซิตี้มาครับแจ็คเกลิตแล้วก็เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ดาวซันโวนะครับแน่นอนอยู่แล้ว Team of the Year นี้มันมาแน่ๆแหละนักเตะปกเกมด้วยไม่มาก็ฮาแลนด์เดือดอะฮาแลนด์ปกปีหน้ากูไม่ขึ้นปกให้แล้วนะมึงไม่ให้กูอะ <laughs> เอ้ยยังไงก็ต้องได้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับซอนฮึงมินปีนี้ก็ฟอร์มดีแต่ปีที่แล้วจะบอกไม่ดีแต่ปีนี้มันมาไงเออ Player of the Month รัวๆกำลังแบกเลยนะครับปีนี้เอ๊ะเดือนนี้ยิงไปกี่ลูกอ่ะยิงไปโคตรเยอะสี่สี่ลูกสี่ assist เพราะว่าเอาแค่เดือนเนี้ยก็ติดได้ก็ไม่ติดอ่ะเออเนาะนะครับเดมเบเล่ลีคังอินสองนี้ผมว่าไม่น่าได้ถึงแม้เดมเบเล่จะเข้าชิงบอลโลกก็เถอะนะครับอ๋อผมลืมพูดถึงไปอย่างหนึ่งจริงๆไอ้ผู้รักษาประตูตรงเนี้ยผมอยากให้อีมี่มาร์ติเนสได้นะที่คว้าแชมป์กับอาร์เจนนะแต่ไม่ไม่มีเข้าโหวตเลยผมเพิ่งนึกได้เสียดายไม่มีไปต่อลีคังอินนะครับเอ็มบัปเป้อ่าตัวเต็งอยู่แล้วธรรมดาก็เก่งที่สุดในเกมเหมือนแล้วผมว่าไงเป้มันก็ติดนะเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะแบบไม่มีแบบบอกไม่ได้คว้าบอลโลกก็เถอะไงมันก็มาอันนี้ทุกคนอยากได้อยู่ละเออเหอปีนี้แม่งจะมาแต่เก้าแปดด้วยผมว่ามันถึงเวลาที่ต้อง อา เก้าแปดได้แล้วล่ะเพราะมันก็ติดลวดมาทุกปีเนาะจากสี่ปีหลังนะครับโคโลมัวนี่ตัวนี้ปีที่แล้วอยู่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็เข้าชิงบอลโลกเหมือนกันอ่าแฮร์รี่เคนนะครับก็ปีที่แล้วกับสเปอร์ก็แบกปีนี้ไปอยู่บาเยิร์นก็ยิงแหลกเลยก็ติดก็ไม่มีใครว่านะถ้าเกิดจะติดอ่ะเนี่ยกองหน้าเลือกยากจริง ลูอิสโอเพนด้านะครับนี่อยู่ไลป์ซิกแล้วนะครับปีที่แล้วก็ยิงพาลองได้ที่สองนะครับกูลาซี่จากซุตการ์ตอนนี้ก็เหมือนดาวซันโวคู่กับเคนเลยนะตัวนี้โคมากเลยนะติด Player of the Month รัวๆเลยนะเพื่อนๆจำได้หรือเปล่านี่ติดมาด้วยนะครับลาตาโรมาติเนสจากอินเตอร์มิลานอ่านี่ก็เข้าชิงแมนซิตี้อยู่แล้วปีที่แล้วนะครับอ่าเลอาอ่ามาด้วยนะครับฟอร์มดีตัวแบกอยู่แล้วเนี่ยคู่หูนาโปลีคาวิชาคาราชเคเลียกับวิกเตอร์โอซิมเฮนอันนี้ก็แน่นอนนะคว้าแชมป์กับนาโปลีด้วยนะครับอ่าเบราดี้ตัวแบกจากซาซูโลทารามี่ตัวนี้อยู่ปอร์โตไม่รู้มาได้ไงนะครับแล้วก็มีอย่างเบนเซม่าจะนับฟอร์มมาดริดปีที่แล้วก็ได้นะมันก็นับด้วยอะใช่ไหมก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะถึงแม้ปีนี้จะเงียบๆหน่อยพี่โดปีนี้ยิงเยอะที่สุดในโลกนะณเวลาเนี้ยผมอยากให้พี่โดได้นะพูดตรงๆเอาจากใจเลยผมอยากให้พี่โดได้นะเอา Twelve Man ก็ได้เดี๋ยวก็หาทางลิงก์กันได้เองอ่ะมันเก่งแน่ๆแล้วมันอาจจะเป็นปีสุดท้ายแล้วก็ได้ไงเออพี่โดจะเลิกเล่นหรือเปล่าจบฤดูกาลเนี้ยโหวตเถอะทุกคนโหวตเถอะ <laughs> แต่มันมันไม่ได้อีกอะมันได้แค่สามตัวโอ้แย่เลยนะครับกรีซมันน์นะฟอร์มดีแน่นอนนะครับปีนี้ก็ติด Player of the Month ไปด้วยตัวแบกมาดริดนะครับแอตมาดริดก็มี โมราตาด้วย เพิ่งแฮตทริกไปนะล่าสุดนะครับ ติดมาด้วยนะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาอันนี้ก็แน่นอนนะปีที่แล้วคว้าแชมป์ด้วยนะครับวินิจากเรอัลมาดริดนะครับอ่าแน่นอนตัวแบกก็ติดได้วินี้ก็ติดได้ถ้าจะให้ติดอ่ะมันก็มันก็จี๊ดอยู่แล้วเนาะทาเกฟุสะคุโบะจากเซลเซดันนะครับก็จะมาดีช่วงนี้แหละนะครับเจอร์โมเรโนนะครับจากเบียเรลนะครับแล้วก็ The GOAT เลโอเนลเมสซี่นักเตะที่คว้าแชมป์บัลลงดอร์ปีนี้ มาโหวตกันนะครับสำหรับผมนะแน่นอนนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมให้ The GOAT เมสซี่อยู่แล้วที่ต้องมาแน่นอนนะครับ แล้วก็มันไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่หรอก <laughs> เอาจริง อันนี้มันมันแทบจะนอนมาเลยสำหรับ สาม คนขึ้นแค่ว่าใครจะชนะ Twelve Man เฉยๆ ซึ่ง Twelve Man เนี่ยมาใน attacker แน่นอนนะครับ ไม่เป็นซาร่าก็พี่โด เออผมให้แค่นี้สองคนนะครบทีมแล้วของผมเองนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาบอกกันนะ หรือส่งรูปมาให้ดูใต้คลิปนี้ก็ได้เออส่งใน Discord ก็ได้เออโหวตอะไรกันไปบ้างนะครับอ่าผมก็กดติ๊กถูกแล้วก็ submit โหวตแบบนี้ prediction ของผมนะ ถ้าถูกถูกหมดเลยเนี่ย อย่าลืมมาบอกกันนะว่าแม่นจริงๆ <laughs> นะโหวตทีนี้มาโหวตแบบที่เราชอบกันบ้างนะครับขอหน่อยแล้วกันประตูต้องเป็นอาริซอนอยู่แล้วนะครับ เหนียวอยู่แล้วปกตินะครับซาลิบา อันนี้แน่นอนนะครับคิมมินแจผมอยากได้เตโอผมเอา แล้วก็ อีกคนหนึ่งฟิมปง ผมอยากได้ฟิมปง Team of the Year น่าจะวิ่ง เก้าเก้า แบบมันอยู่อะมากองกลางก็แน่นอนนะครับ กลางเอมิเรตชาก้า <laughs> เอาจริงเหรอ ชาก้าจริงเหรอไม่เอาชาก้าดีกว่า ชาก้าไม่เอาไม่เอา จริงมันต้องหนูจูดอยู่แล้ว เออ แนวรุกชาก้าต้องไปกลางเอมิเรตเหมือนเดิม ไม่ไม่โหวตเมสซี่เอ็มบัปเป้ฮาแลนด์แล้วกันมันน่าเบื่อ นี่พี่โด ผมอยากให้มานะครับ แล้วก็คนสุดท้ายที่ไม่เอาสามคนเมื่อกี้ด้วยนะ เลือกยากจัง <laughs> ซอนละกันนะ มึงมาดิ ซอน Team of the Year ไม่เคยเห็น อันนี้แบบที่สองนะครับ ส่งไปเลยเต็ดสำหรับทีมชายอย่าลืมไปโหวตกันอ่ะไปต่อกันเลยนะครับ ที่โหวตของทีมหญิงบ้าง ทีมหญิงเนี่ยผมขอไม่อธิบายเยอะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินเอาเป็นว่า คร่าวๆนะครับคร่าวๆไปเลยนะ ก็จะนับฟอร์มปีก่อนด้วยมั้งผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะ แต่ผมไม่รู้จักเธอในเกมกันซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ผมขอโหวตทีมเดียวแล้วกัน หรือว่าต้องโหวตสองทีมอีกอ่ะสองทีมก็ได้ คนที่ผมคิดว่าน่าจะมานะ เอิร์ฟคนนี้ผู้รักษาประตูของแมนยูนะครับ นี่น่าจะได้นะจากฟอร์มปีก่อนนะครับ ค่อนข้างแบกเลย โอ้โห นี่มีตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่ stat สูงๆกับทุกคนเลยอะแบบนี้การ base ก็แปดแปดแปดเก้าว่าทั้งนั้นเลยอะพวกเนี้ย โอ้โห เลือกยากมาก บาชานี่โห my queen โอ้โห บาชา Team of the Year เอาดิผมว่าโหแน่นอนอ่ะคอสเป็นแบบมันๆ ผมว่ากองหลังเนี่ย น่าจะเป็นบาปีลีออนนะ นี่น่าจะเก่งกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกของทีมหญิงอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะได้นะ ไม่เลนนาร์ดก็เป็นไบรท์ไบรท์มีป่ะเนี่ยไบรท์ของเชลซีเดี๋ยวผมว่าน่าจะติดนะอืมถ้าให้เลือกคนหนึ่งผมเอาเลนนาร์ดแล้วกัน แต่เลนนาร์ดมันตัวใหญ่มากเลยนะเว้ยในเกมอะหกสองอะผมให้เลนนาร์ดแล้วกัน แล้วก็ต้องแบ็คขวาผมว่าน่าจะเป็นโลโฟนะ เพราะว่าฝั่งขวาทีมหญิงมันไม่ค่อยมีคนเก่งๆอาจจะมีโอนาบัตเทิลคนนี้เป็นแบ็คขวาของบาซ่านะ อืมมีอาร์เซนอลอีกคนหนึ่งด้วยตรงนี้อาร์เซนอลปีที่แล้วฟอร์มเป็นไงไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แต่ผมรู้จักของนักเตะหญิงอาร์เซนอลอยู่นะอ่ะมากองกลางไอตาน่าบอมมาตินักเตะบอลลงดอหญิง อันนี้ว่าได้แน่นอนนะอเล็กเซียพุเซรัสปีแล้วเจ็บไปทั้งปีเลย แต่ตอนนี้กลับมาแล้ว แล้วชื่อชั้นอ่ะเขาก็เหมือนแบบเมสซี่ในบอลหญิงอ่ะเพื่อนๆ แบบที่คว้าบอลลงดอมารัวๆผมว่าไงเธอก็ติดนะ ที่แรกอะผมทำ predict ไว้ผมคิดว่าไม่ติดแต่ดูจากคนโหวตอะมีแต่คนโหวตปูเตลาสกันเกือบหมดอะมันนี่มันน่าจะได้อยู่แล้วแหละ ไม่น่าจะหนี นะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งอันนี้ยาก อันนี้ต้องไปลุ้นกันว่าจะเป็นใครที่จะแทรกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้กูจาโร่ตัวนี้ก็ได้กลางรับของบาซ่าเดมินยาตัวนี้ skill ห้า weak ห้านะ โอบาดอตัวนี้ก็เก่ง ผมคิดว่าเธอจะได้ติดเออมั้ง ตอนที่ผม predict อะผมคิดว่าน่าจะเป็นเธอแล้ว จริงๆอะแต่มันจะมีตัวอื่นอีกอะเกโอโลนี่ก็โหดนะครับนิโคลี่ตัวนี้อยู่ เอ็ม แอล เอส ผมว่าไม่เดโอบาดอฟก็เกโอโลกับปาร์ตี้กูจาโร่ไม่น่าหนีจากสองสองสามคนนี้ ไปต่อที่ attacker กันเลย attacker ผมว่าแซมเคอร์ได้แน่นอนนะกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกทีมหญิงตอนนี้ แล้วก็ฮันเซนนะครับ จากบาซ่า ผมว่าติดอยู่แล้วแหละ เก่งจริง <laughs> ส่วนฝั่งซ้ายอันนี้เลือกยากที่จริงผมผมชอบโซเฟียสมิธนะ ผมว่าเธอก็ปีปีนี้ก็มาเหมือนกันนะผมว่าโอกาสที่เขาจะติดก็เยอะนะ แต่ว่าตำแหน่งสุดท้ายอะผมไม่รู้ใครจะติดอะมีให้เลือกระหว่างสมิธดิอานี่จากลียง หรือจะเป็นไลเจนจากเชลซี อันนี้ก็ไม่มีใครว่าถ้าจะติดหรือจะเป็นป๊อปตัวนี้ก็ได้ ผมว่าสองคนนี้ยืนพื้นมาแหละ แต่อีกคนหนึ่งอะขายแล้วมันมีทเวลแมนอีกนี่ว่า คนนี้ก็เก่งเซลมาบราเดโลตัวนี้ครับจากบาร์เซโลนาหญิงนะครับรอตแมนไม่น่าได้หรอกเพิ่งขึ้นมาอายุน้อยอยู่อย่างนี้ละกัน อันนี้คือแบบที่ผมคิดว่าน่าจะมา อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย ผมว่าเอาแบบชัวร์เลยน่าจะเป็นเคอร์ฮันเซนปูเตลาสบอมมาติมาปีลีออน ผมว่าเนี่ยมาแน่นอนห้าตัวแล้วกันเนี่ยห้าตัวนี้ ที่เหลือเดี๋ยวรอดูกันอ่ะโหวตแล้วนะเดี๋ยวไปโหวตอีกแบบหนึ่งสำหรับแบบที่เราอยากได้เออเอาตัวโกงๆเลย ประตูนี่มันมีใครโกงได้หรอ อันนี้ stat สูงสุดอ่ะ <laughs> อันนี้ของลียงอ่ะอ่ะผมให้เอิร์ฟเหมือนเดิมก็ได้เออเออเผื่อได้ใช้ทีมพรีเมียร์ลีกมันน่าจะลิงก์ได้แหละ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันน่าจะมีแบบหาทางลิงก์ได้กองหลังเหรอมันต้องเล่นหนาอยู่แล้วตัวแม่งเบลเลอร์เลยโอ้ยผมอยากได้พวกนี้มากกว่าดิผมว่าผมใส่แต่แบ็คเลยดีกว่าไอ้พวกนี้โกงทุกตัวเลยค่ะชาหลุยบาชาโลโฟเนี่ยเอาผมให้มาปีเลออนแล้วกันมันไม่มีการ์ดอ่ะปีเนี้ยที่ใส่แบ็คไปหมดเลยเนี่ย <laughs> นี่โหดมากเลยเนี่ยโหดทุกตัวโหดตั้งแต่ตัวทองเลยพวกเนี้ยอ่าอย่างนี้แล้วกันอ่ากองกลางอ่านั่นก็มีแต่คนอยากได้สองคนนี้อยู่แล้วแหละงั้นผมขอฉีกเลยแล้วกันขอฉีกเลยเอาตัวที่ผมอยากให้มาเหรออาเกลโลแล้วกันอันนี้กองเต้หญิงแน่นอนเดบินยา skill ห้า weak ห้าไหมล่ะเออแล้วอยากให้มีอ่ะสองคนนี้มันได้แล้วแหละอ่าอีกคนนึงแล้วกันเลือกไม่ได้อ่าไม่เอาผมให้ปูเตลาก็ได้อันนี้อยากให้มาอยู่ผมไม่มาก็เหงาอยู่ไม่งั้นเปิดเกลือกันอยู่ถ้าเป็นปูเตลาแบบเก้าเจ็ดมามันก็จิกมันก็ตึงอยู่แล้วปะมันก็ตึงอยู่แล้วอ่ะใครก็อยากเปิดได้ไม่ติดเลยถ้าจะได้ทีมหญิง Team of the Year ผมเอาหมดนะเก่งหมดอะคือได้มาไงก็แบกอะมาตรงนี้กันบ้างนะครับตัวที่อยากให้มาแน่นอนนะโซเฟียสมิธขวัญใจผมซึ่งวันนี้ผมกำลังจะเล่น FUT Champ โดยมีเธอแบกด้วยวันนี้จริงๆอยากได้มอร์แกนอ่ะถ้ามีมอร์แกนผมโหวตไปแล้วมอร์แกนไม่ไม่เล่นไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาฮันเซนไมควีนนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายผมตัวที่ผมอยากได้หรอ ผมเอา ทำไมเราไม่เลือกแบบน่ารักน่ารักไปเลยแบบน่ารักสิบเอ็ดคนอย่างนี้ได้ไหมแบบคัดหน้าตาเลือกตามหน้าตา <laughs> เออไม่ได้ไม่ได้ถ้าผมอยากเอาลายเต้นละกันมันยังไม่มีการ์ดอะผมว่าน่าจะเก่งเลยแหละ ถ้ามันมีการ์ดตึงๆมาโหวตแบบตามใจฉันเรียบร้อยครบทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับการโหวตของผมทั้งสี่ทีมเลยนะ เอาจริงก็สองแหละโหวตแบบที่คิดว่าน่าจะเป็น แล้วก็โหวตแบบนี้ผมว่าสนุกดีนะ ผมนั่งอัดโหวตมาเนี่ยจะครึ่งชั่วโมงแล้ว คลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรก็ยังไงอย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็รอดูการ Team of the Year มา ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะ เดี๋ยวช่วงเทศกาลเนี่ยใครอยากเก็บการ์ดไว้รอเปิดการ์ดพวกนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆตามสะดวกเลยนะทุกคนใครอยากเก็บก็เก็บเลยแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอาจจะเก็บตอนท้ายๆเลยแต่ไม่น่าจะเก็บเยอะช่วงนี้ผมยังเปิดเกลี้ยงหมดทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆคนไหนอยากยังไงก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับหรือว่าใครมีแผนจะเติมเนี่ยจะรอเก็บ point เขียวไปเติมช่วงตอนที่ ที วาย on pack ก็ได้นะครับจะได้ไปเปิดลุ้นการ์ด ที วาย เนอะเปิดช่วงนี้ก็ได้แค่พวกการ์ดไฟไอกับตัวทองหรือไอคอนอะไรอย่างเงี้ยก็รออีกเดี๋ยวหนึ่งนะครับ น่าสนุกสนานมากเลย ใครเพิ่งมาเล่นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะ ทุกคนมีโอกาสได้หมด ต่อให้เป็นทีมเพื่อนๆมือใหม่ ถ้ามันจะมาแพ็คอะไรมันก็ออกได้หมดเพื่อนๆ ขึ้นอยู่ที่ดวง ต่อให้ดองไปสองร้อยไม่มีคนได้ก็มี เออ ซึ่งตัวผมเองอะผมได้มาสองตัวนะปีที่แล้วนะครับ ขนาดเล่นแบบไม่ได้ดองอะไรนะ ไม่ได้เติม point เขียวด้วย ได้เดบอยกับฟานไดมาก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะสำหรับช่วงนี้จริงๆมันไม่ได้มีแค่นี้หรอก เดี๋ยวมันจะมีพวกการ์ด mention ด้วยเผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวให้ดูการ์ด mention นิดนึง mention หมายความว่าไงก็คือการ์ดพวกที่เกือบจะชนะอะไรอย่างนี้แบบลองลงมานะครับ อันนี้ยกตัวอย่างของปีที่แล้วปีเดียวแล้วกัน มันจะมีแบบนี้มา on pack ด้วยนะครับน่าต้องรอ ที วาย ออกครบสิบเอ็ดตัวแล้วก็ออกแพ็คไปแล้วหรือเปล่าวะน่าใช่แล้วจะมีพวกนี้มาสำหรับพวกนักเตะเข้าชิงอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติใครแบบโบดไปเยอะๆแบบซาร่าจะมาติดตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ stat ก็จะ drop ลงมาหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าแม่งโหดชิบหายเลยปีที่แล้วตอนที่มาใหม่ๆในพวกวีนี้วาเวเด้เก้าแปดเก้าเก้าเอ็ดเนี่ยคือแบบตึงเลยแบบมาแบบแพงเลยเห็นป่ะเนี่ยดูดิ หนึ่งจุดสี่ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็เรื่อยๆเนาะช่วงนี้มัน ที วาย ใช่ไหมมันก็จะมี curve ของเกม curve ของเกมมันมีตลอดดูจากวีนี้อย่างนี้ก็ได้ช่วงนี้ที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่อ่ะน่าจะเป็นช่วงประมาณเนี้ยแต่วีนี้เก้าเอ็ด เก้าสองเนี่ย FUT Birthday อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ต้องมีวีนี้ Team of the Season ออกมา อันนี้มันติดแน่นอนอยู่แล้วแต่เก้าสิบห้าแล้วก็การ์ด end game จริงๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเก้าสิบแปดนู่นเลยนะครับซึ่งตัวที่เพื่อนๆมีอ่ะผมการันตีให้เลยว่าใช้กันไม่ถึงเดือนกันยาหรอกเกมมันอยู่ถึงเดือนกันยานะก็ค่อยๆทำไปไอ้มีอีกอย่างหนึ่งใช่ Team of the Year Icon พวกนี้ก็จะจะ on เข้ามาพร้อมกันนะซึ่งจะมีปีที่แล้วปีแรกก็จะเป็นไอคอนการ์ดพิเศษ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครมานะผมรออองลี Team of the Year Icon อยู่ถ้ามานะโห สนุกช่วงนั้นคือเล่นกันแหกการ์ดแบบ grinding กันสุดสุดใจเลยอะนั่งแบบหมุนวนการ์ดกันมันมาก ก็เดี๋ยวไปลุยกันนะครับ นี่ก็จะเป็นพวก ที วาย Icon นะ ซึ่งก็เหมือนกันนะว่าพวกการ์ดไอคอนมันก็มีหลายอันเนาะหลายเวอร์เนี่ยอย่างโรนัลดินโญ่เนี่ยปีที่แล้วมันจะมี สาม เวอร์ชันใช่ป่ะพอมีตัวพิเศษมาแต่จริงๆอ่ะเป็นการ์ด end game จริงๆจะเป็นพวกนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะอยากให้ดูว่าไอ้บอกว่าเอ้ยได้ อาร์ ไนน์ มา end game ไหมเนี่ยมาถามผมเนี่ยเออเอาอะไรมา end นี่อย่างเงี้ยเนี่ยเรียกว่า end game ของแท้นี่ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่า end game pace เก้าสิบเก้า shooting เก้าสิบเก้า dribbling เก้าสิบเก้า skill ห้า weak ห้า ดู trait ดิเนี่ยกี่อย่างอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายๆมันก็จะใส่ trait มาให้เยอะมากเลยสิบเอ็ด trait ไปเลยจ้า แต่ว่าบางคนเขาก็เล่นไม่ถึงเดือนกันยาไง สมมุติว่าเล่นอยู่ถึงช่วงพฤษภาเนี่ย นักเตะมันก็จะประมาณไอคอนมันก็จะประมาณเนี่ยพวก ที วาย ไอคอนพวกนี้แหละเนี่ย FUT Birthday icon เนี่ยทยอยออกมา ปกติแบบเราเล่นสมมติเราชอบพอสโคมากเลยเนี่ย แต่สโคไม่มีตัวเก่งๆอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะเอาพอสโคตัวตึงๆมาให้เนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้อย่างนี้คือตัวปกติเห็นป่ะสักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีอ่าฟาร์มบัตเทนเก้าสิบห้า มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะค่อยๆไหลมาตาม curve คือถ้าบางคนแบบเว้ยบอกว่าเฮ้ยผมตั้งใจจะเล่นถึงแค่ประมาณเดือนพฤษภาเดี๋ยวบอลจบฤดูกาลผมก็เลิกเล่นแล้วอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันก็ยังไม่ออกไงการ์ดไอ้พวกนี้ก็คงอยู่ถึงแหละแบบเออเอ็มบัปเป้เก้าสามก็คงอยู่ถึงช่วงนั้นสบายๆอยู่แล้ว แต่ท้ายๆก็ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วทุกคนก็จะมาแบบถ้าเอายิ่งมากยิ่งนานก็ยิ่งออกมันจะทยอยออกมาแบบเก้าเก้า เก้าแปด เก้าเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆ enjoy กันไปแล้วกัน นั่นแหละนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปโหวตกันนะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะเพื่อนๆอย่างไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเออคิดคิดว่าใครจะได้หรือว่าโหวตใครไปบ้างที่ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coin นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ และก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ